ค่า TDS คือค่าอะไรนะครับ ค่า TDS ก็คือปริมาณของแข็งที่อยู่ในน้ำทั้งหมดนะครับ ซึ่งเป็นแร่ธาตุต่างๆ เช่นแมกนีเซียม แคลเซียม และโซเดียม โดยทั่วไปแล้วค่า TDS เนี่ยเหมาะสมกับตู้ปลาเนี่ยและเป็นปลาน้ำจืดเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ที่ 100 ถึง 400 ppm นะครับ แต่ผมให้อยู่ที่ 100 ถึง 300 ppm เนี่ยผมก็เปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำ 30% ของตู้แล้วนะครับ แล้วผมก็ยังมีตัวที่จะวัดค่า TDS เนี่ยมาแนะนำนะครับ ผมใช้ตัวนี้อยู่นะครับ ใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เนี่ยผมก็จะใช้ตัวนี้วัดค่า TDS เปิดแล้วเราก็จุ่มเข้าไปเนี่ย ตอนนี้ค่า TDS ของตู้ปลาเนี่ยตู้ปลาของผมเป็นตู้ 24เนี่ยอยู่ที่234นะครับ ยังโอเคอยู่นะครับ ค่า TDS ผมจะไม่ให้เกิน 300 นะครับ ต่ำกว่า 100 มันก็เป็นน้ำดีนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ดีต่อตัวปลานะครับ ค่า TDS สูงเกิน 400 แต่ผมเอาที่ 300 มันก็ไม่ดีต่อตัวปลานะครับ คือว่าการเข้มข้นของน้ำเนี่ยมันเยอะไปนะครับทำให้ปลาซึมเป็นโรคได้นะครับอ่ะอยากรู้ค่าน้ำเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ ตัววัดค่า TDS ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผม